สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวย วันนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตาม โค้งสุดท้ายของเซียนประโคนชัยในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ กะใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้วนะคะท่านผู้ชมใกล้เวลาที่หวยรัฐบาลไทยจะออกแล้วนะคะมื้อนี้ก็ได้เลิกดีนะคะ จะมาตามโค้งสุดท้ายฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม หลังจากเลขออกปุ๊บเซียนกะปล่อยให้ปั๊บเนาะค่ะเป็นสูตรคำนวณ ต่องวดนะคะ แล้วเพิ่นก็มี โค้งสุดท้ายนะคะเซียนประโคนชัยเพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้ทุกรอบนะคะท่านผู้ชมเพิ่นจะมาฟันธงให้ ว่าในโค้งสุดท้ายนี้จะยังเป็นตัวเก่าหรือว่าได้ตัวใดเพิ่มเติมมาบ่นะคะสำหรับงวดนี้จะได้เป็นตัวเลขตัวใดแนวใดนะคะก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์มื้อนี้กะฮอดใกล้เวลาเลขออกแล้วนะคะอาจารย์หวยรัฐบาลไทยนะคะ ทั้งช่องเฮาก็มาตามโค้งสุดท้ายฝาก เอฟ ซี แฟนช่องค่ะอาจารย์ ในโค้งสุดท้ายนี้เป็นจังไดเนาะค่ะเนาะฝันดีบ่ค่ะอาจารย์
ครับ บ่ครับบ่ฝันหรอก
ค่ะได้เฮ็ดไว้ไปเลขสูตร
เสร็จแล้วครับ
ค่ะ กะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะอาจารย์
ครับเสร็จแล้วสำหรับโค้งสุดท้ายครับ
ค่ะ
บ่ได้ฝันบ่ได้หยังดอกเป็นเลขสูตรชุดเก่า
ค่ะกะคัดกรองออกมาแล้วเนาะค่ะอาจารย์
ครับ ครับสำหรับที่แรกก็ยังเป็นคือเก่าล่ะก็ยังเน้น
ค่ะ
หาหนึ่งคือเก่าโค้งแรกก็มีหาศูนย์หาหนึ่ง
นี่ค่ะ
สามเจ็ด
ค่ะ
ครับ ครับยังเป็นตัวเด่นตัวเน้นเก่า
ค่ะ
สำหรับโค้งสุดท้ายก็เอาเลยเด้อ
ค่ะเข้าเรื่องเลยนะคะอาจารย์โค้งสุดท้ายเซียน กะคัดให้คัดกรองออกมาให้นะคะอาจารย์ฟันธงให้ในโค้งสุดท้ายนี้นะคะ ค่ะ
แต่ว่าโค้งสุดท้ายก็เอาไป ศูนย์ห้า
เด็ด ค่ะอาจารย์ ในโค้งสุดท้ายนี่ก็ยังเน้นย้ำศูนย์ห้าคือเก่านะคะ
ครับ แม่นครับแม่น
ค่ะ
มีศูนย์ห้าแล้วก็มี ห้าเจ็ด
แล้วก็มีห้าเจ็ดนะคะ
ครับ สำหรับโค้งสุดท้ายมีอยู่สองชุดแค่นี้เลย
โอ้จัดให้ฟันให้หน่อยๆเลยเนาะค่ะอาจารย์
ครับ
สองชุดสองหางคือศูนย์ห้ากับห้าเจ็ด
แล้วก็เลขเลขแม่นะครับ
ค่ะ
ก็ได้เลขสามตัวมีชุดเดียว
สาม ค่ะ
สามตัวก็มีห้าศูนย์ห้า
สามโตคือห้า ศูนย์ห้าเนาะค่ะอาจารย์
ครับ
ฟันธงให้ชุดเดียวหางเดียวเนาะค่ะสำหรับเลขสามตัวเนาะค่ะในโค้งสุดท้ายนี่อาจารย์มีตัวเน้นบ่คะอาจารย์หรือซ้ำกัน
เน้นศูนย์ห้าตัวเดียว
อ๋อโค้งสุดท้ายเน้นไปที่ศูนย์ห้านะคะเม็ดเดียวหางเดียวเนาะค่ะ
ครับ
เลขห้าศูนย์ห้านี่อาจารย์ตัดบ่คะหรือบ่ตัด
บ่ตัดดอกครับมันก็อยู่ในจำนวนถ้ามันสิเบิ้ลมันก็เป็นห้าห้าบ่
ค่ะ
ถ้าตัดอืมครับบ่ตัดดอกครับแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิตัดให้เขา
อ๋อค่ะถ้าผู้ใดมักเบิ้ลก็ตัดเลนเอาเนาะค่ะอาจารย์เนาะเพราะว่าอาจารย์ก็จัดฟันให้หน่อยๆแล้วเนาะค่ะ
แม่น ครับผมก็ให้แค่สองหางก็สุดโค้งสุดท้ายก็ตามหางเดียวล่ะเพราะว่ามันก็คลิปแรกมันก็ห้าศูนย์อยู่แล้วอันนี้แค่เป็นตัวกลับตัวเน้น
แม่น ค่ะอาจารย์มาเน้นให้ซื่อๆเนาะค่ะสำหรับโค้งสุดท้ายเนาะค่ะอาจารย์เลขห้าศูนย์รอบแรกเนาะค่ะคือว่าในโค้งสุดท้ายนี่อาจารย์ก็ยังมั่นใจกว่าเก่าอีกเนาะค่ะคือมาฟันให้เลยเนาะค่ะอาจารย์ในโค้งสุดท้ายกลับให้เนาะค่ะคลิปแรก
ครับ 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 ครับ
อาจารย์ก็ยังมักคือเก่าเนาะค่ะเน้นย้ำว่ามักคือเก่า
ครับมักคือเก่าซื้อไว้หมดแล้วครับ
ค่ะถ้าผู้ใดที่มักที่ชอบชุดใดหางใดก็พิจารณาเอาเนาะค่ะอาจารย์เพราะว่าทุกตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะแต่ว่าที่อาจารย์เฮาฟันธงมั่นใจที่สุดนะคะในคลิปโค้งสุดท้ายนี่ก็คือเลขศูนย์ห้าเน้นๆนะคะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับงวดวันที่สองนี่ก็ขอให้เลขของเซียนประโคนชัยเฮาแตกรัวๆยกช่องนะคะอาจารย์สุดท้ายท้ายสุดนะคะกะอวยพรให้แรงใจช่องแพรพารวยเฮาค่ะ
ครับ ครับหวยใต้รัฐบาลเฮาก็ในงวดวันที่สองพฤษภาคมก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนเด้อก็ขอให้หวยเข้าปังๆสาธุสาธุขอให้มีโชคมีชัยทุกผู้ทุกคนรวมทั้งแพร่พารวยนะก็ขอให้โชคๆมั่นๆเด้อ
สาธุสาธุอาจารย์ขอให้เลขแตกปังๆรัวๆค่ะอาจารย์ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมกะคงจะได้ยินเสียงที่อาจารย์เฮาฟันธงให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมในโค้งสุดท้ายนี่นะคะอาจารย์ประโคนชัยเฮากะยังฟันธงเน้นย้ำให้ตัวเก่าอยู่นะคะสำหรับเลขศูนย์ห้าตัวนี้นะคะเพราะว่ารอบแรกเพิ่นให้มาหาศูนย์เนาะค่ะเพิ่นก็มาเน้นมาย้ำฟันธงให้มักตัวเก่าคือเก่าเนาะค่ะบ่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะสำหรับเลขศูนย์ห้าห้าศูนย์ตัวนี้นะคะมาฟันให้เน้นๆกว่าเก่าอีกเนาะค่ะแล้วก็สำหรับเลขที่เพิ่มมาตัวเดียวหางเดียวเนาะค่ะคือเลขห้าเจ็ดนะคะกับเลขสามตัวหางเดียวตัวนี้นะคะคือห้าศูนย์ห้านะคะผู้ใดที่มักเลขเบิ้ลนะคะก็สามารถ ตัดเลนได้เลยเนาะค่ะอาจารย์เฮาว่าเนาะค่ะถ้าผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็พิจารณาเอาเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นสูตรคำนวณรอบแรกหรือว่าโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ทุก ตัวเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเนาะคะท่านผู้ชม ตัวเลขทุกตัวมีเข้าได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ